ตัวเตี้ยครับอยากสูง เดี๋ยวเราจัดให้ครับ อันนี้อีกหนึ่งคันครับผมอันนี้ลูกค้าก็มาจากหนองบัวครับ อันนี้ก็มีปีกนกครับผม อันนี้ของเก่าใส่มาล้างทุกอย่างครับอันนี้กำลังจะ รื้อ ปรับเซตใหม่ทั้งหมด ด้านหน้าและด้านหลังครับ อันนี้ก็รอชมอีกหนึ่งคัน อ่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งคันครับสำหรับ New Shape เอ้ยเชฟตาสองชั้นครับยก 3.5 นิ้วครับ นี่ฮะเป็น ตัวเตี้ยนะฮะคันนี้ ครับวิ่ง ตัวเตี้ยครับ กำลังตั้งศูนย์ครับผม โอเคเดี๋ยวกำลังดูด้านหน้าครับ ประมาณคืบกว่าๆครับยางตอนนี้ก็เป็น น่าจะใส่265 60ได้ครับตอนนี้265 70 16สบายครับไปได้ครับ อันนี้ก็กำลังทำการตั้งศูนย์รอกันสะดึกเลย นี่ช่วงล่างครับโอ้โหมืดตึ๊บเดี๋ยวไปเห็นยังเลย อ่ะมาดูด้านหน้าด้านหลังกัน นี่ฮะอันนี้ด้านหลัง เสร็จสับเรียบร้อยพร้อมกับบ้าน ขอบคุณลูกค้าด้วยครับคันนี้ก็มาจากหนองวัวลำพูครับมาไกลเลย ก็ดึกหน่อยครับวันนี้มาพร้อมกัน3คันโอ้โหเล่นกันมันเลยกับลูกน้องที่ร้าน ก็คันนี้ก็น่าจะสูงกว่า ตัวสูงครับตอนนี้ประมาณครึ่งนิ้วถึง1นิ้วครับสูงกว่าจากตัวสูง standard สำหรับใครอยากรู้นะ ครับผมตัวนี้นะ สูงกว่าครับสูงกว่าตัวไฮแลนเดอร์ นี่กำลัง ตั้งศูนย์อยู่ครับตอนนี้ อันนี้ก็รบกวนเพื่อนซอครับเวลาดึก อันนี้ก็ ตัดกันกระจุยกระจายครับด้านหน้าคันนี้ไม่ต้องห่วงลูกค้าบอกลุยเลยพี่ เราก็โอเคตัดกันเลยครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้วค่ำแล้ว เหลือรออีกคันหนึ่งขึ้นตั้งศูนย์ฟอร์ด ยก 3.5 เหมือนกันครับคันนั้นเป็นโช้คหน้าหลัง Profender ปรับ 8 ปีกนก ครบครับคันนี้ก็สำหรับรองรับยาง 33 ถึง 35 ครับลูกค้าก็แจ้งมาว่าอยากได้สัก 33 แต่สเปคนั้นก็สามารถดันได้ถึง 35 ครับก็ยกขันสตัดขึ้นเพิ่มอีกก็ ยังพอไหวไปกันได้ครับ โอเคครับผมสำหรับตัวเตี้ยครับ D-Max ตัวเก่า เชฟตัวเก่าครับผม เป็นด้านหน้าเป็นคอยสปริงครับพวกนี้ตัวเตี้ยครับ ไม่ใช่ torsion bar นะครับตัวนี้ เป็นคอยสปริงครับ โอเคครับผมรับจบครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ โอ้โหวันนี้เล่นสะดึกเลยเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ